ปิดไฟแล้วใส่จานนะ ใส่จานใหญ่ๆทุกคนเพราะว่ามันเยอะหน่อยกินได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย ชอบผัดพริกแกงดอกกะหล่ำใส่หมูสามชั้นนะทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะทำเมนูผัดพริกแกงดอกกะหล่ำใส่หมูสามชั้นนะทุกคนเมนูนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยนะวัตถุดิบก็ไม่เยอะนะทุกคนวัตถุดิบไม่มีอะไรมากนะทำง่ายๆนะทุกคนเราไปทานกันดีกว่าไป
Wow.
หิวข้าวแล้ว พริกแกงหมูสามชั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมคือพริกแกง พริกปั่นกระเทียมปั่นนะครับทุกคนแล้วก็ดอกกะหล่ำก็ล้างหั่นเอาไว้ประมาณนี้นะ ไม่ต้องใหญ่มากนะทุกคนพอดีคำ หมูสามชั้นก็หั่นมาไว้บางๆแบบนี้นะทุกคนเวลาผัดแล้วจะได้สุกง่ายนะ ชีไฟแดงซอยใบมะกรูดนะครับ เราไปเริ่มผัดกันก่อนทุกคน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะแล้วก็ผัดพริกแกงให้หอม แกงหอมแล้วใส่หมูนะทุกคน นี่ก็ใส่น้ำซุปหน่อยนะทุกคน ดอกกระหล่ำที่ล้างเอาไว้ก็ใส่เลยนะ ใส่รวมมาให้หมดเลยนะทุกคน เมนูนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็น่ากินด้วยนะทุกคนอร่อย ปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ใส่น้ำปลาไปเลย สองกระบวยนะ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะทุกคน รสดีก็ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะ ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะมันใส่แค่นี้พอนะทุกคน พริกแกงนี่เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะทุกคนเครื่องปรุงมีแค่นี้เองนะง่ายๆ ไปให้ดอกกระหล่ำมันสุกหมูสุกแล้วก็ใส่พริกแดงนะ หมูสุกแล้วดอกกระหล่ำสุกแล้วแล้วก็ใส่พริกแดงเลยนะทุกคน บอกเลยรสจัดจ้านนะเมนูนี้ นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผัดพริกแกงดอกกระหล่ำใส่หมูสามชั้นนะทุกคน น่ากินมากๆแล้วก็ทำง่ายๆนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย น่ากินมากๆ